สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Roblox นะครับ วันนี้อยู่กับด่าน Hunty Zombie นะครับ เรามาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไง Let's go โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ผมไปซื้อตัวละครมาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวละครจะเป็นไง <laughs> โคตรน่ารักอะทุกคน <laughs> น่ารักมาก โอเค เราจะไปลุยซอมบี้ด้วยเจ้าหมาตัวนี้กันดีกว่า Let's go เอาละครับ เริ่มเกมกันเลยดีกว่า ทำไงต่อล่ะทีนี้ เฮ้ย อันนี้มันมีให้สุ่มเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ รับไป1กล่อง ดูซิว่าเราจะได้อะไร ไหน กด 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 ขอเป็นแบบอาวุธที่เป็นตำนานไหมก็แบบว่าสีเหลืองก็ได้ อะไรก็ได้สองเอ้ย ได้ปืนคู่โคตรเท่อะเจ๋งอะ <laughs> ดูหน้าดีตลกอะ <laughs> แล้วถือปืนคู่อะ <laughs> มันไม่ได้ปะ แต่ก็โอเค ไปเริ่มเกมกันเลยทุกคน โอเค ตอนนี้เรามากับเพื่อนอีก3คนนะครับ โอ้ยปืนคือแบบโคตรเท่อะอลังการมาก สุดยอด ยิงเท่ เท่ไปก่อน ยิงโดนไม่รู้ ยิงโดนไม่รู้ ขอเท่ก่อน ยิงสวย สวย เจ๋งมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา <laughs> อุ๊ย เท่อะเมื่อกี้ท่าอะไร เจ๋งว่ะ โอ้โคตรเท่ โอ้โห นัว นัว โคตรนัว อันเนี้ย ไป ไปต่อ นัว นัว อุ๊ย อะไรโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย แกมาทำฉันได้ยังไง โอ้ย ตดใส่ แม่งเฮ้ย เรียบร้อย เราไปกันต่อ โอเค ผ่านด่านนี้แล้ว ไปต่อ มา นัว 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 อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โคตรนัว โคตรนัว skill เมื่อกี้แม่งโคตรนัวเลยว่ะ เจ๋ง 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 ไปต่อ ไปต่อครับ ไป โอ้โห อะไรวะ มึนหมด แต่เป็นภาพที่แบบเวียนหัวอยู่นะ มึนอยู่นะ แต่ก็สนุกนะ แต่มันก็นัวเกิน ยิงอะไรเนี่ย ว่าแต่ผมยิงอะไร <laughs> มันไม่มีซอมบี้เนี่ยเมื่อกี้ <laughs> กดมั่ว กดมั่ว แต่ว่าภาพดีจริง ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรวะ ทำไมมันอึดจังวะ เอ้ย <laughs> หรือว่ากดไม่โดนหรือว่ายังไง แต่เท่ ตัวละครเท่จัง โอ้โห โคตรเยอะ นัว โห นัว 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 โห มันจัด มันเลย โห ไม่รู้ ไม่รู้ ยิงโดนไม่รู้ เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวนะ ลง เฮ้ย เอออะไรอะ กดผิด เย็ดเค โคตรเท่อะ โห อันนี้คือน่าจะเป็นอันติปะ เจ๋งอะ สวยอะ แต่ยิงทำไม <laughs> อุ้ย โคตรมั่ว โคตรมั่ว เมื่อกี้ เท่อะ มา ซอมบี้มา ขอให้เราได้เฉิดฉายหน่อยแล้ว มาเร็ว มากำลังสนุกเลยมา เฮ้ย เฮ้ย โห โคตรเท่อะ <laughs> แล้วดูตาดิ <laughs> โกรธแล้วนะ อย่าให้โกรธ ซุย ซุย ยิงมั่ว มา โอ้โห โอ้โห ใกล้จบหรือยัง โอ้โห ยิงมั่วก่อน เร็ว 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 มา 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 ยิงมั่ว โอ้โห โอ้โห กด อันนี้เท่อะ อันนี้น่าจะเป็นอาวุธตำนานปะ เจ๋งอะ เอ้ย เดี๋ยวเราโดนตดเหรอเมื่อกี้ <laughs> อุ้ย อาวุธตำนานสวยอะ เราต้องเอาบ้างละ เดี๋ยวต้องหาบ้างละ เฮ้ย อันนี้จบแล้ว จบแล้ว แล้วเครื่องบินอยู่ไหนอะ ทำไมเครื่องบินไม่เห็นมาสักทีอะ แล้วเราบั๊กหรือว่ายังไง เรารออะไรถามจริง ฮัลโหล โอ้ย เครื่องบินมาแล้ว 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 เย่ เย่ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เอ๊ะ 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 ไม่เป็นอะไร ไม่ตายแฮะ ไป ขึ้นกันดีกว่า กลับกันเถอะ เพื่อนๆ หนีกัน ไป เย่จบแล้วสำหรับด่านแรกครั้งแรกของเรา first time ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ ค่อนข้างที่จะนัวพอสมควร โอ้มีคนตายด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้มีคนตาย <laughs> โอเค สุ่มต่อไม่รอแล้ว ขอแบบสีแดง ขอสีแดง ขอสีแดง สีแดง สีแดง โอ้ยได้กีตาร์โอ้โหเบสบอล โอ้โหเบสบอลอีกแล้ว โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้ขวานก็โอเค แต่เราไม่ได้อยากได้ไงประเด็นอะโอ้โหเบสบอลมาอีกแล้ว ขวานมาอีกแล้วไม่ได้อยากได้ ขวานอีกแล้วเหรอ ขอสีแดงได้ไหมขอร้อง แดงดิวะ ไม่แดงอ่ะ โอ้โหขวานมาอีกแล้ว อะไรวะ เกลือ โอ้โหเบสบอลอันนี้ยิ่งเกลือหนักเลย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอ้ย มันจะไม่ได้จริงๆหรอวะ ขอร้องเถอะนะ มามามาเราต้องได้ เราต้องได้ดิวะ ขอขวานแดง ดาบแดง กีตาร์อีกแล้ว โอ้โห กีตาร์ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้ ขอ โอ้โห กีตาร์อีกแล้ว ขอแบบคาตานะก็ได้ คาตานะมาเหอะไม่เอาขวาน ขวานอีกแล้ว ขอคาตานะเหอะขอร้อง เออได้เกวดซอส เฮ้ย จริงนี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยล็อกก่อน ล็อกก่อน ล็อกก่อน เฮ้ย ในที่สุด โอ้โหกว่าจะได้น้ำตาจะไหล โอ้เกวดซอสมาแล้ว มาเรามาลองดาบใหม่ของเราดีกว่านะครับทุกคนปะมาไม่หวั่นไม่หวั่นโอ้โห สวย พลังของดาบแดงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้อลังการมาก โอ้โหบอกเลยนัว โอ้ยมาเหอะมาเหอะ ผมไม่กลัวหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้โหนัวจัด นัว นัว อุ้ยลูกข่าง อุ้ยหมุนได้โคตรเท่เท่อลังการ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกมา มา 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 โอ้ยมาเหอะ จัดการได้หมดด้วยดาบแดงนี่แหละ มา ขอเฮอหน่อย ขอเฮอหน่อย เออ มา มา โกรธอย่าให้โกรธอย่าให้โกรธอย่าให้โกรธเด้ออย่าให้โกรธเด้อฟัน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  แล้วเพื่อนไปไหนเนี่ยแล้วเพื่อนหายไปไหน ไปไปกันต่อกันทุกคนไปอุ้ย โอ้โห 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 อะ เออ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 ชุบไม่ได้ด้วย เฮ้ย ตายด้วยเลย ไปไปไปรอบนี้เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้ปันมาโซโล่คนเดียวดีกว่ามา เราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดาบด้วยดาบโหดของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยนัวนัวโอ้โหโอ้โหโดนตดระเบิดตีลังกาเลยเมื่อกี้ โอ้โหโดนอีกแล้ว มา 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 ลูกข่าง ลูกข่าง ลูกข่างไปดิเออฟัน นัว นัว มาอุ้ยโอ้ยใหญ่โกรธใหญ่โกรธมา ฟัน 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 นัว นัวจัด นัวจัด เออ เออ อู้ลูกข่างเบเบดโยโย่เป็นไงไม่รู้ เอ้ย สวย นัว นัว โอ้ยโดนอะไรวะเมื่อกี้ มาฉันไม่กลัวแกหรอกอย่าให้โกรธอย่าให้โกรธเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอู้ลูกข่างเบเบดไปหนึ่งที โอเค มาลูกข่างลูกข่างอีกรอบหนึ่งโอเค สวยเหลือตัวเดียว มาอย่าให้ฉันโกรธนะโอเคมา พูดมาไปกี่รอบแล้ว อุ้ยบอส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 อุ้ยจะสู้ได้ไหมเนี่ยบอส เหมือนเราจะไม่ได้เฮ้ยเลือดจะหมดแล้วเมื่อกี้เหมือนเลือดจะหมดเลยอะแล้วเราฮิวได้ไหมหรือยังไงอะ อ้าวชุบได้เดี๋ยวอะไร ไป let's go มาขอแก้ตัวขอแก้ตัว มาชุบได้หนึ่งทีเราจะสู้ มาดิอุ้ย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  โอเค มาวันนี้ขอใหม่ขอใหม่อันนี้มากับเพื่อนแล้วมากับเพื่อนใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้แค่ไป warm เฉยๆโห go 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 ไปเพื่อนๆ ไปลูกขางลูกขาง นัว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  มาหมดมาเหอะมาเหอะผมมีเพื่อนครับวันเนี้ย มาโหยโอ้โหโดนอะไรอ่ะอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหลูกข่างกู <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันฟันนัวเออโอ้โหโดน ทำไมตดแม่งรุนแรงขนาดนี้วะ ฟัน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 ไปดิโอ้โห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 เลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด โอ้ยมาอย่าให้กูโกรธนะอย่าให้ฉันโกรธมาฟันฟันฟันเออ โกรธได้แค่นี้เองเหรอเราอะไปลูกข่างอีกรอบหนึ่งหูทุบไปหนึ่งทีสวยงาม ไปอุ้ยอุ้ยอะไรอะกดผิดกดผิดเมื่อกี้โหแล้วแม่งมองไม่เห็นท่าเลย โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอรอบหน้า โอ้ถ้าไม่ตายแม่งเท่ว่ะแต่มองไม่เห็น อุ้ยโอ้โหลูกโคตรเท่อะ กีตาร์เหรอเฟี้ยวอะเจ๋งเจ๋งไปต่อ เหมือนจะจบแล้วนะใช่ไหม แต่เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนทำไมยังไม่มาสักทีอะ หรือว่าต้องรอฟาร์มให้หมดหรือว่ายังไงยังไงครับผมอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วไปครับเพื่อนๆกลับกันดีกว่า ไปเข้า โอเคฮะยังจะใช้ท่าไม่ตายอีกเหรอ ออกกลับเถอะขอร้อง อะเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะบั๊กเหรอเฮ้ยไม่ได้นะ โอเคนึกว่าบั๊กตกใจหมดเลยไปกลับกันเถอะตอนนี้ก็ไปเรา มา3กับ3ก็โอเคนะไปด่านอื่นกันต่อครับ รอบนี้มา2คนนะครับรู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับตอนที่เราโซโล่ครั้งแรกคือแบบไม่เป็นท่าเลยเสียทรงมาก มาโอเค ปลดล็อกแล้วโอเคใกล้จะจบละ มาใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วเอ้ยโอเคสนุกอยู่ ผมว่าด่านนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะจริงๆบอกเลย มา ลุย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 เรามา2คนอุ้ยปืนเท่อะสวยว่ะตัวละครน่ารักมากเลยอะ ตัวละครเราน่ารักกว่าว่ะโทษทีขอโทษโอ้ยถ้าไม่ตาย ดาบพิฆาต อสูรไป โอ้โหแค่เนี้ยโอ้ยโดนอะไรนะมันมืดอะมันมืดอะโอ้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 ฟันฟันโอ้โหโดนอะไรวะใกล้จะได้กลับแล้วทุกคนใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้โหกลับบ้านโอเคอุโมงค์เปิดแล้วไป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 เถอะกันมาเราต้องสุ่มอีกหน่อยดีกว่า อันนี้คือสุ่มอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจเลยเป็น ability ป่ะหรือยังไงอ่ะผู้รักษางั้นเหรอฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องตลอดเวลา อ๋อโอเคนะโอเคนะคือมันเป็น skill ที่เอาไว้ heal เลือดงี้ป่ะเออน่าสนใจ เดี๋ยวเราเอาไปลองกันดีกว่าป่ะแต่ว่าเราอยากได้แวมไพร์แต่แบบก็แพงอยู่นะแต่เดี๋ยวเรามาลองไปดูว่าไอ้ ability พวกสารจะเป็นไงป่ะ let's go โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันฟันฟัน ฮิวก่อนอ๋อนี่ไงมันเป็นวงขึ้นอย่างนี้เลยเหรออ๋อเจ๋ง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 แล้วเวลาใช้ก็คือฮิวเลือดตลอดเวลาเฮ้ยโอ้โหเลือดเต็มเลยเจ๋งว่ะโคตรดีอ่ะทำไมเราไม่ซื้อมาแต่แรกเลยอันนี้คือแบบ เข้าไปแบบไม่ได้มี ability อะไรเลยโอ้โหถ้ามี ability บอกเลยนะ เราผ่านอยู่แล้วโซโล่เข้ามาเหอะ ขนาดนี้เราเล่นคนเดียวเรายังแบบ ก็โอเคนะด่านแบบ Nightmare แบบอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ไปกันต่อ อุ้ยลูกค้างมาตอนนี้เรามีฮิวไม่กลัวหรอกเราไม่กลัวพวกแกหรอกมาฟัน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 มามา นัวนัวแต่ฮิวเลือดก่อนเลือดจะหมดแล้วอุ้ยเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบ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 อุ้ยเดี๋ยวนะกดฮิวทันเดี๋ยวมีฮิวอยู่เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วกูแล้วนิดเดียวเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยดีนะที่มีฮิวน่ะถ้าไม่มีฮิวนี่แย่เลยเนี่ยจริงๆโอเคเลือดเต็มแล้วมาอย่าให้ฉันโกรธเข้าใจไหม อะไรเป็นอะไร <laughs> โอเคฟันต่อฟันต่อ ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมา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 ฮิวฉันมีฮิวฉันมีฮิวฉันไม่กลัวพวกแกหรอกมามาถึงแม้เพื่อนจะไม่อยู่เราอยู่คนเดียวได้โซโล่เองเป็นไม่เป็นไรมามามาใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วอีกไม่กี่วิโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าให้ฉันโกรธ อย่า โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ยมามา โอ้ยมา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 ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วมามาพวกแกน่ะฉันไม่กลัวแกหรอก ลูกคางไปหนึ่งทีฟันฟันฟันโอ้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 ฮิวฮิวฮิว ดีแล้วจะใช้ฮิวอ่ะไม่งั้นน่าจะไม่รอดนะจังหวะเมื่อกี้ เกือบตายเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮ้ยอุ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 ้ยนัวนัวนัวอุ้ยไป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 ขึ้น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 ไม่สนไม่สนหนีดีกว่าเย้ จบละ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 สุดยอดเลยโคตรมันอ่ะเป็นด่านที่รู้สึกว่ามันมากๆเลยนะสำหรับด่านอันเนี้ยโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Roblox ด่าน Hunty Zombie นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับน่าจะเป็นเกมอะไรหรือเล่น Roblox ด่านไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็เจ็บคอมากเลยวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย ตัดจบ